สวัสดีค่ะ วันนี้เรามีคำแนะนำดีๆมาให้กับคนที่กำลังมีปัญหาปวดไหล่หรือว่าไหล่ติดนะคะ เอ่อ ส่วนใหญ่คนที่มีปัญหาปวดไหล่หรือว่าไหล่ติดอะค่ะ มักจะเป็นคนที่หลังค่อมค่ะ ที่เราพบเยอะๆที่คลินิกนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าทำไมหลังค่อมมันถึงได้มีปัญหาปวดไหล่ตามมาได้ค่ะ ถ้าเราสังเกตจากตัวโครงสร้างโมเดลกระดูกนี้นะคะ เราก็จะเห็นว่า กระดูกสะบักอะค่ะ เขาเป็นมีส่วนปลายที่มาเชื่อมต่ออยู่กับกระดูกหัวไหล่ค่ะ กระดูกแขนท่อนบนเนี่ยนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาที่เราเคลื่อนไหวแขนไปตามทิศต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นด้านหน้า ด้านข้าง ด้านหลัง กระดูกสะบักเขาจะต้องหมุนขึ้นลง หมุนขึ้นลงไปตามการเคลื่อนไหวของแขนค่ะดังนั้นถ้าหากว่าเป็นคนที่หลังค่อมเนี่ย กระดูกสะบักเขาจะงุ้มมาข้างหน้าค่ะ ทำให้เกิดการเบียดอัดของบริเวณ ใต้กระดูกสะบัก กับบริเวณหัวกระดูกต้นแขนได้ค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ก่อนที่เราจะไปฝึกออกกำลังกล้ามเนื้อไหล่ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการแกว่งแขน การชักรอก หรือว่าการไต่กำแพงให้สูงขึ้นเรื่อยๆเนี่ย มีความสำคัญมากที่เราจะต้องฝึกกำลังกล้ามเนื้อสะบักให้แข็งแรงก่อน เพื่อให้เขาเป็นตัวพยุงแล้วก็ลดการบาดเจ็บของข้อไหล่ได้ค่ะ อันดับแรกเลยนะคะสำหรับใครที่นั่งทำงานนานๆจนคอมันยื่นไปข้างหน้าแบบนี้นะคะ แล้วก็ระดับหัวไหล่อะค่ะ มันยื่นมาจนถึงประมาณคางแบบนี้นะคะ คอยื่นแบบนี้นะคะ ก็ให้ฝึกก่อนค่ะ ก็คือพยายามดันตัวหน้าอกนะคะ ออกมาข้างหน้าก่อนค่ะ ก็คือยืดก่อนค่ะ ยืดอกก่อนค่ะ ยืดตัวหน้าอกออกมาข้างหน้าแบบนี้นะคะ แล้วก็หมุนหัวไหล่นะคะ หมุนตัวสะบักนะคะ ไปด้านหลังค่ะ พยายามที่จะให้ตัวหัวไหล่นะคะ เขาไปอยู่ตรงกับหูมากที่สุดค่ะ ดึงหน้าอกนะคะ ขึ้นไปข้างหน้าค่ะ ดึงหน้าอกขึ้นไปข้างหน้า ให้ฝึกแบบนี้ก่อนนะคะ เวลาฝึกก็ห้ามกลั้นหายใจนะคะให้หายใจเข้าลึกๆในจังหวะที่เรายืดอกขึ้นค่ะ แล้วก็หายใจออก หายใจเข้าลึกๆ หายใจออก พยายามที่จะให้หัวไหล่นะคะ ไปอยู่ตรงกับหูให้มากที่สุดค่ะ โดยยืดอกขึ้นค่ะ ยืดอกขึ้นไปในแนวนี้นะคะ ดันหน้าอกขึ้น กดสะบักลงค่ะ ท่านี้เป็นท่าที่ต้องใช้อุปกรณ์เล็กน้อยนะคะ ก็คือหนังยางแบบนี้ค่ะ เป็นยางออกกำลังกาย หรือว่าจะใช้ยางที่เด็กเขากระโดดเล่นกันก็ได้นะคะ ก็เอามาพันที่มือเราแบบนี้ค่ะ พันให้อยู่ประมาณนี้นะคะ ให้หย่อนหน่อยนึง แล้วเราก็วางมืออยู่ในแนวแบบนี้นะคะ อยู่ข้างลำตัวห้ามกางแขนออกแบบนี้ ให้แนบชิดไว้หรือหาอะไรมาหนีบไว้ก็ได้ค่ะ ไม่ให้แขนกางออกนะคะ ตั้งศอกเป็นมุมฉากแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วกางค่ะ ยืดออกแบบนี้ค่ะ ยืดหนังยางออกแบบนี้ ถ้ายืด ถ้าดูจากด้านข้างก็คือยืดให้มาขนานกับลำตัวแบบนี้เลยนะคะ ก็ให้อยู่ในช่วง เจ็ดถึงสิบห้า ครั้งต่อเซตนะคะ ถ้าใครทำได้น้อยกว่า เจ็ด ครั้งโดยที่มันเมื่อยหรือมันเจ็บแล้วเนี่ย แปลว่ายางมันหนาไปนะคะ แต่ถ้าใครทำมากกว่า สิบห้า ครั้งโดยที่ไม่รู้สึกเมื่อยอะไรเลยเนี่ย แปลว่ายางมันบางไปไปก็ให้หาหนังยางที่หนาขึ้น หรือว่าเอามาทบกันก็ได้นะคะ ท่าต่อไปก็ยังคงใช้ยางยืดเหมือนเดิมนะคะ แต่ว่าพันให้สั้นลงกว่าท่าเมื่อกี้นี้นิดนิดนึงนะคะ พันให้แคบๆหน่อยนะคะ แล้วก็วางมือให้อยู่ชิดกับลำตัวแบบนี้นะคะ แล้วหันไปหากำแพงค่ะ แล้วก็ค่อยๆไต่ขึ้นค่ะ ไต่ขึ้นไปจนถึงมุมที่ไม่เจ็บนะคะ อย่าเพิ่งฝืนขึ้นไปเยอะมากนะคะ ประมาณนี้ค่ะ